มาขึ้นกระไดเร็ว เดี๋ยวพี่ตุ่นมาอดกินเลย เร็ว มาเร็ว มา มา เนี่ยของหนูเนี่ย มาเร็ว นี่ มา มาเร็ว ระวัง มาเร็วเร็ว มา ถ้วยหนูไปไหนแหละ หนูเอาถ้วยข้าวไปไว้ไหน ไปไว้ที่ที่นอนแล้วหรือไงเนี่ย ไอ้ขาว ไอ้ขาว เข้ามาทำไม ไอ้ขาว ไอ้ขาวไปเลย ไอ้ขาวมันมานั่นน่ะ ฮะ ไอ้ขาวมันมากัดน้องน่ะ มาเร็ว มาเร็ว ไอ้หนูมา ดูมันสิ มันทะลึ่งไหมเนี่ย ไปเลย ขึ้นไป ไปเร็ว เร็ว ขึ้นบ้านไปแม่ นั่น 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 ไอ้ขาวมานะ เสียงไอ้ขาวมันมาแล้ว ไอ้ขาวมันจะมากัดแล้ว เร็ว ไอ้ขาวมากัดแดงน้อยแล้ว ขึ้นบ้านสิ นี่ มาขึ้นมานะไหม ไอ้ขาวมันมาแล้วน่ะ เดี๋ยวก็อดกินกัน ถ้วยดัก ถ้วยข้าวเราไปไว้ที่นอนทำเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ ถ้วยข้าวไปไว้ที่นอนทำไม มันวางอยู่เนี่ยลูก คาบไปไหนเนี่ย กินเลย มาเร็วเร็วเลย เร็วเลย เร็วเร็ว ไอ้ขาวมาแล้ว เร็วเร็ว ฮะ เอา พี่ตุลมาแล้ว เออ พี่ตุลมาเร็วลูก เร็ว เอา พี่ตุลมาแล้ว เอา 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 พี่ตุลแย่ง เอา พี่ตุลแย่ง เอา มากินเร็วเร็ว ลีลานัก ลีลานัก เร็วเลย ไอ้ขาวไปยัง ไล่ขาวไปยัง มาแย่งน้องเนี่ย มาแย่งไก่น้องเนี่ย เร็วๆ เข้า แม่เจ็บตาจังเลย แมลงบินเข้าตาโป๊ะ น้ำตาร่วงเลยเนี่ย น้ำตาไหล น้ำตาร่วง เร็วๆ เลย เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็วๆ ไปนอนแทะเลยปะ นอนแทะอยู่เนี่ยนะ เจ็บตาจัง พี่ตุลกินหมดแล้ว เด้อ พี่ตุลกินหมดแล้วเลย นี่ได้ยินไอ้ขาวมาวิ่งพรวดมาเลย ขาวมันก็จมูกดีนักนะ มันได้กลิ่นไก่ ไป ไปบ้านเลย ไปบ้านเลย ไป มันเฝ้าน้อง มันก็ห่วงน้องเหมือนกันนะไอ้เนี่ย แล้วก็จะกัดน้อง กินค่ะลูก กินค่ะ หมดไหมสองอัน สองอันหมดไหม ติดคอนะ ติดคออ้วกอ้วก หมาบ้านใครเห่าให้เจียวเลย กินเร็วๆ เข้า แม่ไปบ้านแล้ว กัดไม่ออกอะ มา มาไว้ให้พี่ตุล มา หนูเอาอันนี้อะ อันนี้ไว้ให้พี่ตุล ให้พี่ตุลกิน พี่ตุลฟันใหญ่ กินเนื้อๆ น่ะ มันออกไหม เนื้อป่ะ นี่สิ หน้าอกมันน่ะ กระดูกมาไว้ให้พี่ตุลกิน อันนี้ดีกว่า นู่นนิ่มดีอันนี้ เออ นี่มีแต่หนังอันนี้ อันนี้อะ ตูดมัน เอานั้นมา เอานั้นมา อันนั้นให้ อันนี้ไม่เอา อันนั้นมีหนังเยอะ เอาไปเก็บไว้นะ ที่เหลือนะ จักเก็บของ ไว้กินพรุ่งนี้ แม่ให้นี่ให้พี่ตุลอีก พี่ตุลกินไปไหนแล้วพี่ตุลนะ กินน้ำบ่า เดี๋ยวแม่น้ำมาให้ ครับ ไปที่นอนแล้ว แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วเนอะ ครับ ไก่ไปเก็บ